อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ การใช้ การหา dz นะครับ การหา dz กับการหา delta z นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ฟังก์ชันที่เขากำหนดให้ก็คือตัวนี้นะครับ z ของเราหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เราหา dz จากสูตรนะครับ หา dz จากสูตรนะครับ dz เท่ากับ อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x dx บวกอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ y dy นะครับ เราก็หา f เทียบกับ x นะครับ ได้ เท่าไหร่ครับเนี่ย สอง x บวก สาม y นะครับ หา f เทียบกับ y ได้ สาม x ลบ สอง y นะครับ อ่าข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ดังนั้นอันนี้เท่ากับ สอง x บวก สาม y dx บวก สาม x ลบ สอง y dy นะครับ อันนี้ตอบของข้อหนึ่งนะครับ ให้หา dz dz ของเราก็คือค่านี้นะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสองเขาให้หา เปรียบเทียบค่าของ delta z กับ dz นะครับ delta z กับ dz เราจะหา dz ก่อนละกันนะครับ ข้อสอง หา dx ก่อนนะครับ dx หายังไงนะครับ ให้มาดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากค่า x นะครับ x เนี่ยเปลี่ยนแปลงจากสองไป สองจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็เลยเอา ตัวสุดท้ายนะครับ สองจุดศูนย์ห้า ลบตัวเริ่มต้นนะครับ ลบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ต่อไปหา dy นะครับ dy เปลี่ยนจากสามไปยัง สองจุดเก้าหก เอาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายคือ สองจุดเก้าหก ลบ สาม นะครับ อันนี้จะติดลบถูกไหมครับอ่า ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ทีนี้เราก็เอา dx มาแทนนะครับ dx ไปแทนตรงนี้นะครับ เอา dy ไปแทนตรงนี้นะครับ ก็จะได้ dz นะครับ แล้วก็เอา เอาค่า x y ไปแทนด้วยนะครับ ค่า x ของเราคือ สอง นะครับ ไปแทนตรงนี้ แล้วก็ค่า y ของเราคือสาม แทน อ่า แทนค่า x เท่ากับสอง y เท่ากับสาม dx เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า dy เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ จะได้ dz เท่ากับ สองคูณสองอาจารย์แทนเลยนะครับสองคูณสองได้สี่ สามคูณสามได้เก้า dx คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สามคูณสองได้หก สอง สาม ลบหกใช่ไหม ลบหก ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ้าว ตรงนี้กลายเป็นศูนย์ถูกไหมครับ สาม ถูกไหมสามสองเป็นหก สองคูณสามได้หกอ่า ก็เลยเหลือแค่นี้ นะครับ เท่ากับสิบสาม คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สามห้าห้า หนึ่ง หก เนี่ย สาม ห้า สิบห้าทดหนึ่ง ห้า หนึ่งเป็นห้าเป็นหก ศูนย์จุดหกห้า นะครับทศนิยมสองตำแหน่ง ต่อไป หา เดลต้า Z นะครับ เดลต้า Z เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก F ตัวสุดท้ายลบ F เริ่มต้นนะครับ F ตัวสุดท้ายของเราคือ F สองจุดศูนย์ห้า สองจุดเก้าหก ลบ F เริ่มต้นของเราคือ สองกับสามนะครับ ไม่เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่ากับ เท่ากับ สองจุดศูนย์ห้า ยกกำลัง สอง บวก สาม สองจุดศูนย์ห้า y เป็น สองจุดเก้าหก ลบ สองจุดเก้าหกยกกำลังสองนะครับ อันนี้คือค่าของ ตัวแรกนะครับ ใส่วงเล็บหน่อย แล้วก็ลบด้วย สองยกกำลังสอง สามคูณสอง คูณสามลบ สามกำลังสอง อันนี้คือตัวหลังนะครับ อันนี้คือชิ้นแรกนะครับ อันนี้คือชิ้นหลัง คำนวณออกมา โอ้ อ่า มันเท่าไหร่ครับเนี่ย ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับ สองจุดศูนย์ห้า ตรงนี้มัน ยกกำลังสอง บวก สาม คำนวณแล้วนะครับ ข้างสีฟ้านี่ได้ สิบสามจุด หกสี่สี่เก้า นะครับ สีเหลืองนี่ได้สิบสาม คำนวณออกมา อันนี้น่าจะประมาณหรือเปล่า ไม่ประมาณนะคำนวณได้อย่างนี้ เราลบกันก็เหลือ หกสี่สี่เก้า นะครับ จะเห็นว่า ค่าของ dz นะครับได้ ศูนย์จุดหกห้า นะครับมีค่าใกล้เคียงกับ เดลต้า z นะครับก็คือ ศูนย์จุดหกสี่สี่เก้า นะครับ แต่ว่า เดลต้า z เนี่ยคำนวณง่ายกว่ามากนะครับ คำนวณด้วยมือก็ก็ออกครับอันนี้ ซับซ้อนนะครับ